ใช้ของมงคลอยู่ทำไมไม่เห็นผลสักทีคิดอย่างนี้อยู่หรือเปล่าคะถ้าวันนี้นะคะใช้ของมงคลแล้วคิดแบบนี้อยู่นะคะไม่เห็นผลค่ะการที่คุณคิดซ้ำๆนะคะย้ำๆถี่ๆว่าทำไมใช้ของมงคลแล้วไม่เห็นผลสักทีนั่นเท่ากับว่าคุณกำลังขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของมงคลที่คุณเคารพบูชาไม่ว่าจะเป็นยันคาถายันพลังตัวเลขหรือแม้กระทั่งพุทธคุณความเป็นมงคลอะไรก็ช่างนะคะท่านมาเพื่อเกื้อเพื่อหนุนเพื่อค้ำเพื่อคุณอยู่แล้วนะคะการที่คุณลังเลสงสัยนั่นเท่ากับว่าคุณกำลังบอกกล่าวท่านค่ะว่าคุณไม่ได้ศรัทธาไม่ได้เชื่อมั่นไม่ได้เชื่อใจถ้าวันนี้ใช้ของมงคลอยู่มั่นใจไปเลยค่ะว่าเห็นผลแน่นอนแล้วคุณก็ลงมือทำงานของคุณไปโอกาสช่องทางในเรื่องของการงานการเงินก็จะหลั่งไหลเข้าหาคุณเองต้องใช้ความเชื่อใจนะคะ